นอย่างน้าชายน้องของโยมแม่น้านนเทพินเททินนั่นเองท่านก็อยู่ที่โรงพยาบาลปากแงะท่านก็ตก บันไดที่ต้นไม้ลำไยลงมาไม้บันไดที่พาดขึ้นไปก็มาทับจนซี่โครงหักไปทิ่มปอดทิ่มตับตัวเจ้าของนั่นเองก็ทำให้เลือดออกในโครง โครงกระเพาะนี่จำนวนมากนั่นเองต้องเจาะเข้าไปนั่นเองนี่แหละวิบากกรรมวิบากขันธ์ของญาติของเราก็มีญาติโยมก็มีวิบากกรรมวิบากขันธ์เหมือนกัน เราทั้งหลายก็ต้องมีวิบากกรรมวิบากขันธ์ที่เราต้องดูแลกันไปมีการไหลเข้า แล้วมีการไหลออกอยู่เป็นประจำนั่นเองแต่เราจะ ออกมาสร้างคุณงามความดีเราจะมาการมีการสวดมนต์การอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ผู้ที่เจ็บที่ป่วยที่ล้มหายตายจากเราก็จะสร้างคุณงามความดีไม่เบื่อไม่หน่ายนั่นเองนี่แหละการสวดมนต์เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลายเราต้องมีสวดมนต์ มีการแผ่เมตตาการอนุโมทนาบุญการอ่อนน้อมถ่อมตนการบันทึกบุญทุกวัน ถ้าเราบันทึกบุญทุกวันแล้วเราก็จะมีอริยทรัพย์เจ็ดประการมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพหุสัจจะมีจาคะมีปัญญานั่นเอง มีปัญญา ความรอบรู้ รอบรู้ในสิ่งต่างๆนั่นเองฉะนั้นเรามีฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสามีอิทธิบาทสี่แล้วเราก็มีเจริญพรหมวิหารสี่ไปเรื่อยๆนั่นเองเมตตาต่อตนเองเมตตาต่อผู้อื่นกรุณาต่อตนเองกรุณาต่อผู้อื่นมุทิตาต่อผู้อื่น มุทิตาต่อตนเองวางอุเบกขาต่อตนเองและผู้อื่นนั่นเองเราก็จะเป็นคนที่น้อมเข้ามาใส่ตัวของเราว่ามีคนเจ็บเราอีกหน่อยเราก็เจ็บ เห็นคนตายเราอีกหน่อยก็ต้องตายเห็นความพลัดพรากอีกหน่อยเราพลัดพรากแน่นอนเรามีกรรมเป็นของของตนเราต้องทำกรรมดีไว้มากๆเพราะกรรมดีนี่แหละจะส่งผลให้เรา มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีศรัทธา มีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพหุสัจจะมีจาคะมีปัญญานั่นเองอริยทรัพย์เจ็ดประการจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้ถ้าเรามี อริยทรัพย์เจ็ดประการแล้วเราก็มีบารมีสิบทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเจริญเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเราก็จะมีเต็มที่เต็มกำลังเราก็จะ พร้อมเจอเพื่อจากนั่นเองพบเพื่อพลากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อยก็ไม่มีแล้วเราก็ต้องจากโลกนี้ไปไม่จากวันนี้วันหน้าวันต่อต่อไปก็ต้องจากนั่นเองฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมยอมรับความเป็นจริงให้ได้เพราะธรรมชาติมันไม่ได้ดังใจเราทุกอย่าง